เยอะแยะนะเขามาทำอะไรกัน
มาเที่ยวในบ้านพี่แหละ
ป้ายุงกัดว่ะ
อืมดู
ยุงกัด
มาเด็กมา
ยุงกัดยุงกัดนี่ยุง
นี่ก็ยุงกัด
ไหนวะ มดกัดป้ามดกัด
นี่ก็มดกัด
หมากัดอันนี้หมากัด ทำไมป้าไม่ยอมใครเลยป้า ฮะ ก็ยุงมันกัดผมก็ตีให้เนี่ย
ตีอย่างนี้เด็กก็ตายเลย
ก็ยุงมันกัดกัดอะไรกัดเนี่ยยุงมันเยอะจังเลยวะ
นี่ก็เยอะนี่ก็เยอะ
เออ
ป้าทำไมป้าไม่ยอมใครบ้างอะ
เนี่ยพระดวงใจนะ
ยุงกัดจริงๆนะ
บอกป้ารัตนามาแค่มาโชว์
ป้าอันนี้ผักของใครยะเนี่ย
ไม่รู้นะ
เด็กเด็กนั้นมันขายผักอะป้ามันนั่งขายผัก
ป้าไปซื้อผักไหม
ไปซื้อผักหน่อยไหมไปเดี๋ยวเย็นนี้จะมีกับข้าวกินดีกว่าป้า
ไปซื้อผักกัน
ไป ใส่ผัก
ป้า
ไม่อะ
ไปซื้อผักกัน
ซื้อผัก
ยุง
โอ้ยจะมาตีเราอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยว
ไม่ใช่ยุงมันกัด
พี่โนดมาก็จะยิงคนโดยอัตโนมัติเลยนะ
เดี๋ยวแมงวันด้วยแมงวันก็มี
นี่ไงแมงวันด้วย
เออแมงวัน <laughs> ตอบกลับตอบกลับ
ไป ซื้อผักให้หนุ่มหน่อยลอง
ป้าไปตลาดดีกว่าไป
ป้า
ป้าไปตลาดเธอไปซื้อ
เราไป
ผักกัน
อุดหนุนผักน้องไป
ไปป้าเย็นนี้มีกับข้าวกิน
ไม่ไปนะเจ๊มืดแล้ว
เฮ้ยมืดมากอะไรแล้วมันแดดเปรี้ยงอยู่เนี่ยมืด
โอ้ยแดดเปี้ยงคุณก็แดดเปี้ยงไงยัดเปี้ยง
ป้า ป้าป้าป้า ป้า ลุกขึ้นมาอย่าขี้เกียจดิ
เฮ้ยอย่าหยิก
โอ้ยก็มาสับเราอย่างนี้นะ
เออ
จับ
พระ
เออ
บอก
ดูเดี๋ยวมาดูมา
ไปซื้อผักอ่ะ
ไอ้หนุ่มนี่ขายอะไรถามมาดิ
อ่ะอ่ะ
ขายไอ้หนุ่มขายอะไร
อ่ะ อืมแป๊บนึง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 
ลองอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่
แป๊บนึง
ถามไอ้หนุ่มขายอะไรถามดิ ถามขายอะไรของมึงถามดิ
อืม
ตายแน่
ให้มาซื้อผักมันมาสับเฉยเลย
เฮ้ยพี่โนดมานะ
ถามไอ้หนุ่มมันขายอะไรมันนั่งพัดอยู่นั่นนะ
เออ
ถามที
เออ
เฮ้ย
ขาไปไหน
ป้า ถามเขาดิ
เมาเฮ้ยมานี่
พี่แบมพี่แบมปิดตู้ก่อนพี่แบมปิดตู้ปิดตู้ก่อน
มานี่เดี๋ยวเฮ้ย เอา
โอ้ทำเรานะ
เอา ป้า
ทำท่าผักแล้ว
เร็วๆซื้อผักก่อนเร็วๆเดี๋ยวเย็นนี้มีกับข้าว
พระเขารู้ดีนะทำอย่างนี้
ถามไอ้หนุ่มมันขายอะไรถามไอ้หนุ่มมันได้
กิน
นี่
ถามที่หนุ่มมัน
ขายอะไร
ถามว่าขายอะไรอ่ะบอกเขานะ
ขายอะไร เออ
ขายผัก
ขายผัก
เขาจะซื้อให้เขาซื้อสิเนี่ย
ผมอยู่หมอปลาครับ
ถามมึงผัก
เออ
เตี๋ยมา
เออมาซื้อผัก
ผมอยู่หมอปลาจริงๆเลยครับ
เออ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 มามามา
ตีมา ตีมาแล้วเฮ้ยมึงเดิน
เออ
ไม่ต้องมาจับเราอย่างนี้
ดีเลยเว้ย
เออเออเร็วเร็ว
เดี๋ยวไปใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
ครับ
เพื่อนนั่งลงเพื่อนนั่งลง
ครับ
เพื่อนก็พัดลมพัดนี่หักแน่เลยเว้ย
โอ้ย
เพื่อนตีมาหาเพื่อนตีมาหา เพื่อนตีมาหา
คุยดีๆก่อนนะครับ
เอาไปเลยไหมป้า
คุยดี
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งดูดิเขาจะมา
แต่คุยคนเหี้ยไม่ดี
เพื่อนตีมาหา
ห้ามคุยดีๆก่อน
เออเอาไปได้ไปผลเอาเลย
มาสั่งอะไรเลยโว้ย
เออ
หลอกไอ้เสือ
เพราะว่าผมเป็นพระเจ้าตั้งนานนะครับ ผมเกิดตั้งผมก็ให้สั่งให้เกิดตั้งนานนะครับ ผมสั่งให้เกิดตั้งนานนะครับ คุณให้เกิดตั้งนาน
ที่เหี้ยนะ
เฮ้ยมันเป็นเด็กไปหยาบคำไปทำ
ป้าอย่า ด่าเด็กทำไม
ไม
มึงมาตีกูทำไมล่ะ
แล้วไม่เอา
ยุงมันกัด
กูพูดเลยส่วนตัวของเขานะ
อ๋อยุงมันกัด
เออเดี๋ยวก็ตายโดยอัตโนมัติ
อืม
ยุงมันกัด เฮ้ย เอากระหล่ำไม่หวน
เอากระหล่ำแล้ว
นี่ เดี๋ยวเอากลับมานู่นมันแบกไว้เดี๋ยวเอามาหัว
เดี๋ยวไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไม่ ให้ป้าไปลงคอก่อนเดี๋ยวแกเอามา
กระหล่ำปีใช่ไหมครับ
ไอ้หัวมันเอา
หัวกระหล่ำหัวกระหล่ำ
ไหวเปล่า ไหวเลย
ผมอยู่
เดินได้สิ
ใน
ไม่ใช่ผม ไอ้ตี
สิง
อะไรนะเจ๊
ผมกูสิง ว่า นัตนาคนเดียวเลย
ใช่
รัตนาคนเดียวเลย
มันคนเดียวเลยทำวุ่นวายอยู่เนี่ยประเทศชาติอ่ะ
แต่งเรื่องไปได้ตายเร็วนะ
ผม รู้ตั้งนานแล้วผมเป็น
อะไรบ้าง
ตั้งนาน
ตีมันเกต
หมาตีกูเนาะเดี๋ยวตายแน่ๆเลยพระสงฆ์พูด
อะไรตีอะไรนะ
ผมเป็นมาตั้งนานแล้ว
เออ
รัตนา
เออ
อีกอันนึงอันนึง
อะไรนึกไหม
เออ
มา เอา2 ขวด ดื่มอีกด้วย
เป็นไง
ที่อะไรนะโว้
เอาป้าไปด่าเด็กได้ยังไง
เด็ก
ทำกันอย่างนี้มึงตายเร็ว
เด็กก็ไม่เว้นเลยนะเว้ย อะไร
บีบมือเรา
ยังกัดเฉย
จะบอกกับบ้านกูหมดเลยนะสิ
ป้าเด็กก็ยังไม่เว้นนะ
กูถือปืนกันทุกคนเลย
ยุงเยอะกว่าที่เนี่ยยุงเยอะกว่า
นี่ก็ยุงเยอะเนี่ย
ยุงนั่นใหญ่ นี่เหรอ
ยุงมันกัด
ยุงมันกัด ยกขา
ยุงกัดเอ๋ยุงกัดมา
ยุงไอ้ ป้า
ยุงมันกัด ยุงมันกัด
ยุงมันกัด
ยุง
กัดใจทำไม
มาสิมาสิจะไม่แทง
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวเพื่อนใจเย็น
ใจเย็น
เพื่อนใจเย็น
เรา
เพื่อนใจเย็น
นะจริงๆนะ
เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เดี๋ยวเราจัดการให้ เดี๋ยวเราจัดการให้เพื่อน เพื่อนนั่งรอเลย
เพื่อน
เพื่อนนั่งรอ ฮะ ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการให้เพื่อนใจเย็นเพื่อน โอเคโอเคไปตบขึ้นทำไมล่ะ
ตบอะไรนะมันรู้หงิกเลยเนี่ย โอ้ยมันเป็นอะไรมาตี
ดูเลย
อะไรนะ
ตานั่งดู
นั่งดู
ป้าไปล่อมัน
มีอะไรคลิปนะคลิปนี้ไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
นี่
เปิดดูหลายคลิปแล้วคลิปนี้ไม่เคยเห็น คลิปแบบนี้ไม่เคยเห็น
ไอ้ติงโอ้ยตอนแรกมาไม่มีแรงนะไม่มีเดินอย่างนี้เลย
นี่ผมดู
เก่งขึ้นเยอะแล้วเดินขึ้นได้แล้ว
อีเวน
ป้าไปตีมันทำไมอ่ะ
เออ
ติดตามอยู่เรื่อย
ว่ากับ
มันไม่ได้ทำอะไรเจ๊เลยนะ
ไอ้เวน
เจ๊ไปหาเรื่องมันนะ
มานานอย่าง
ไม่กี่วัน
เหรอ นี่น่ะไม่เคยเห็น
ใครไม่รู้ไม่ใช่ไปไม่ใช่ผมยุงกัด
เออ
ยุงกัด ยุงกัด เนี่ยยุงกัดเนี่ย
เราดูแล
เสือสมิงเหรอ
มันเสือสมิงเลย
เออเสือสมิงเอาแล้ว
กูเนี่ย
เออ
จะมีเหี้ยอะไรล่ะ
เวนตั้งนานแล้ว
เออเออ
อ่ะตีมา
เออ
เดี๋ยวลุงปั่นให้ กูกันไม่ไหวแน่
กูสวรรค์ตั้งนานแล้วกูเห็นตั้งนานแล้วมันไปตามตั้งนานแล้ว
เออ
มึงนักเสือสมิง มึงทำอะไร กูเชื่อไอ้ตีกูไม่เชื่อมึงนะรัตนา
กูก็ไม่เชื่อมึงไอ้เหี้ย เอ๊ะเป็นจริงนะตำรวจมากันเต็มเลย
กันไม่ไหว
ยังเดี๋ยวนี่เนี่ย
เฮ้ยสรุปแกคือนางเสือสมิงไหม ยุงเยอะแมงวันเยอะ
สอน กระสือเลย
แมงวัน
เฮ้ยมาตีกูแรง
แมงวัน
พี่โนตีคน
ผีกระสือ
ฮะ
มีกระสืออีก
ตาสมิง
ผีกระสือด้วย
ผีกระสือด้วยเลย
นะ รู้เรื่อง
ผีกระสือด้วย
เออ อ่ะไอ้ลุงปัดไอ้ลุงปัดให้แล้ว
ผีกระหังเลย
ตีไปก่อน
กระหังอีก คอยระวัง ต้องระวัง
ไม่ดีไอ้เหี้ยมันจะลอกรัตนาดิเรื่อง แน่นอนจัดไอ้ตัวนี้ ไปเสร็จแล้วไปแล้วไปก่อนกูไม่ไว้ใจ เดี๋ยวมึงซัดกัน ไอ้นี่มันไม่สนใจใครเลยจะเป็นเด็กจะเป็นคนแก่แม่งรอบหมด ไปกินข้าว